iSteam ร้านขายเกมแท้ราคาถูกต้องที่นี่เท่านั้น www.isteam.in.th
เอาละครับเรามาเริ่มภารกิจกันต่อเลยดีกว่า ตอนนี้เรามาอยู่ ที่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเปิดแผนที่แป๊บ ภารกิจเราก็คือ มุ่งตรงมาทางนี้ปั๊บปั๊บหรือเปล่าวะ หรือมันมาทางนี้วะ แล้วก็มาทางนี้ ทางนี้ไม่น่าจะมาได้นะ ตรงออกนี่อ้อมอ้อมอ้อมไกลเลยครับ โอ้ นี่แหละพระเจ้า โอ้โห นั่นแหละพระเจ้าโดนรถตัวเอง ไปทางไหน <laughs> ลืมแล้ว เราจะออกทางนี้อ้อมครับ อ้อมอ้อม มาทางนี้ถูกต้องแล้ว แมน โอ้ เละหมด โอ้เดี๋ยว โอ้เละหมด เละหมด นี่ ไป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 เราจะเสียเวลาอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะ ทางไหนวะ ทางนี้บอก <laughs> อันนี้ไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็นทางตัน บุมบุมบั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 มบุมบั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 มไปทางนี้สินะ อ่านอ่าน ใช่เหรอวะ ใช่เหรอวะ ทางนี้สินะ ทางนี้ดิ โอ้ ใช่เหรอวะ ใช่นี่วะ ไป ให้เราโดด ปึ้งปัง ปึ้งปัง โดดใช่ไหม คือเราต้องโดดใช่ไหม ไม่โดดได้ไหม คงไม่ได้สินะ งานหยาบนะคะเนี่ย ต้องถอยไกลเลย ถอยไกลเลยฮะเนี่ย ไป เดี๋ยว <laughs> ดูรูโดดกันดิ คือเราต้องโดดตรงนี้ใช่ไหม ไปตกนู่น มีทางเดียวแล้วล่ะ โอ้ย นี่ผมขับรถเป็นไหมวะเนี่ย บอกก่อนนะฮะ รถขับใน Borderlands นี่ไม่เหมือนรถ เกมอื่นนะครับ ผ่านไปได้ด้วยดี ถล่มถล่มให้ยับ ถล่มให้ยับนี่ชนแม่ง ชนแล้วหนีด้วยอะไรพฤติกรรมไม่ดีฮะอย่าเอาเลียนแบบ ทางนี้ต้องมีส้นตีนแน่นอน ไม่มีซะงั้น ต้องขับช้าๆเอามีนี่วะ โอ้ยโอ้ยตายตายแล้วเอาดิ คุณจะมาสู้กับปืนกลเหรอเนี่ยโอ้โถ คุณนี่กล้าดีมากๆนะเนี่ย มึงรู้จักไปน้อยแล้วเหยียบแม่งกันหมดอะเอาดิ โอ้เละเป็นโกโก้คัน อยู่ไหนอีกเอ้ยทำไมได้ยินเสียงระเบิดวะ เละเป็นโกโก้คันนะดิเลือดมี400เอาดิเอาดีเลือดมี400เอาดีเอาดี ไหน เละเป็นโกโก้คัน ตูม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  ตูมตูม เละ เละหมด เอาดิ อย่าสู้ จะสู้หรือจะสู้ หรือจะสู้อ่ะ ฮ่าฮ่า เฮ้ยทำไมมันอยู่ในแผนที่มันมีเยอะจังวะ อ๋อมันเป็นจรวดติดตามตัวนี่หว่ายิงไม่ได้เลย ยิงไม่ได้เลย ยิงไม่ได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่า เละหมด โธ่เอ้ย แหมแล้วก็วนอยู่ซะนานโอ้อยู่นี่นี่เอง แวบ มีอากาศหายใจ มีอะไรเก็บไหมเอ่ย เฮ้ยอะไรยิงกูวะ โอ้ ซ่อนตัว ระเบิดไปกิน นี่ เดี๋ยวยังมีคนยิงเราอยู่วะ ช็อตช็อต ช็อตช็อตปืนเด้งปืนแม่งโคตรเด้ง เอา มาแต่เมื่อไหร่ มาตั้งแต่เมื่อได้ นี่ระเบิด
That Shock Nova Shield I gave you should disable all the security devices when it's triggered.
นี่ คาเมล่า มีอยู่5อัน แล้วเราจะยิงมันจังได อ๋อ มันต้องทำอะไร คาเมล่านี่ ได้ดิ เดี๋ยว shot camera 5อัน แล้วเราจะยิงได้ไง5อันพร้อมกันฮึ มันต้องมีสินะ5อัน 1 2 3 4 แล้วอันที่5อยู่ไหนวะ 5 5อันที่5อยู่ไหน อยู่นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ อันที่5อยู่ไหนวะ 1 2 3 4 อันที่5อันที่5อยู่ไหน เดี๋ยวเป็นนี้วะ 1 2 3 4 อ้าว กำ 1 2 3 4
That Shock Nova Shield I gave you should disable all the security devices when it's triggered. Just need to deplete the shield and the no. Just get hurt next to the power boxes. Throw a grenade at yourself. Get somebody to shoot you. Punch yourself in the face. You can't do that last one.
หรืออย่างงี้วะ ปั๊บ
The password is
ไป ต้องขี่เบาๆ <laughs> ตกคงตกเคี้ยวมาเนี่ย ไม่ใช่เรื่องตลก เยียกตัว ไปจ้า ทางนี้สินะ ถ้าเราจำไม่ผิด เราไม่ต้องไปสนใจฮะ พวก หนูอวกาศ เกือบไม่ผ่านอีกแล้ว ทำไมมันเอียงข้างงั้นเนี่ย ไป ทางไหนต่อวะ ทางนี้แหละถูกต้องที่สุดแล้ว รู้สึกว่าไอ้พวกหนูอวกาศนี้มันจะมีตั้งแต่ภาค2นะ คือ มึงย้ายที่อยู่ ขึ้นมาบนอวกาศว่างั้น โอ้ตายแล้ว เอ๊ะผมเอาของมาส่งแล้ว อย่างนั้นแหละ
For Steph. Can't believe I forgot that.
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วแหละไอ้น้องเอ๋ย ภารกิจต่อไปอยู่ไหนวะเนี่ย ภารกิจต่อไป
The planet and one of them nearly killed me a couple of months ago.
มา ต่อกันเลยดีกว่า ภารกิจต่อไป
Gave me a sexy scar on my stomach. Extremely sexy. Athena?
What? I'm going to,
โอ้มัน
keep shooting things and focus on that exclusively.
มีสัตว์ เป็นมิตรด้วยเหรอวะ เนี่ย เออ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เกือบไม่รอดแล้ว ไป เฮ้ย เดี๋ยวมันมีสัตว์ประหลาดแถวนี้ ยังไม่สนใจฮะ ทางไหนวะ ทางนี้สินะ เย้
Welcome, new citizen.
ไอ้เหี้ยมันจะล้วง ดากกันนี่หว่า
Obey my commands.
ฉันพร้อมที่จะล้วงดากแล้วใช่ไหมเนี่ย
Go stand on decontamination pad.
พูดอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยหมอ
You move! Ah, come into Phoenix,
ไอ้บ้าเอ้ยนี่มันเครื่องช็อตนี่หว่า
Babushka.
เอาสะเกาะหายเลย โอเค ให้กู เข้าไปโดนช็อต
Good, you bet.
แล้วก็เอา ของให้กู
When hurt again, can use vending machine to buy.
แม่งมองกูไม่ละสายตาเลย เป็นเมือง อ้าว
Visitors from Helios. So,
เวนเฮ้ย
here's the thing.
เมืองก็ไฮเทคลิฟต์เสือกค้างอีก
No visitors today.
เอาตาย ตายแน่แน่
You were one of us, you stupid named son of a bastard!
Thank you for visiting the offices of the Mirror.
เพื่อ
We
อู้อู้อู้เย่เย่อู้อู้อู้
Hello again. Hyperion are losing Helios to
อันน่ะเต้น เต้นได้ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้แม่สาวคน
Confiscated by the customs corruption.
นี้ใช่ย่อยแล้วเนี่ ย
Head over there and I'll update your record. Trust me,
พูดออกมาโอ เค
it'll make sense. What are you doing? You work.
ไปต่อดีกว่า เฮ้ยมีเกมให้เล่นด้วยเราไม่เล่น
Right, 2 minutes.
Thomas.
Great, because if you spilled, my son would have to bury you alive in a shallow grave.
ทำอะไรของมันวะ ช่างซ่อมเนี่ยเอาเรามาตันทาง <laughs> โอ้เรามาตันทางมันซะงั้น ไปนำทางข้าสู่วาฮัลล่า เซฟก่อนสองตาดิ นี่คือเครื่องสแกนตา แต่รู้สึกว่าเราจะมอง <laughs> ไม่ค่อยเห็น นี่ผ่านแล้ว ผ่านแล้วนั่นแหละ โอ้ใช้ได้ เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่
That's the way out of here.
มาพร้อ
Hope you find that signal and remember, shallow grave.
มกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง เอาละครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฮะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงจะไปผจญภัย ในรูปแบบไหนก็อย่าลืมติดตามรับชมนะฮะ ตอนนี้ช่องของ Gamerfusionbaseth ก็ 20,000 Subscribe แล้วก็ขอขอบคุณจริงๆ ที่ติดตามเรามาตั้งนาน โอเคฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม